คุณไม่เคยรู้มาก่อนว่าภายในสิ่งมีชีวิตที่แสนน่ารักนี้อาจซ่อนจิตวิญญาณของนักล่าที่ซับซ้อนเกินจินตนาการ วันนี้เราจะมาสำรวจพฤติกรรมที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าลักษณะไซโคพาธในแมว ผ่านตัวอย่างที่น่าทึ่งของเรา ลักษณะที่ 1 ความกล้าบ้าบิน มันพยายามพิชิตจุดที่สูงที่สุดในอาณาเขตเพื่อยืนยันอำนาจและสถานะสูงสุดของมัน ลักษณะที่ 2 ความใจร้าย เมื่อเผชิญหน้ากับเหยื่อ มันไม่ได้รีบสังหาร แต่กลับเลือกที่จะทรมานเพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมของเหยื่อมัน มันคือการทดลองที่น่าสะพรึงกลัว ลักษณะที่ 3 การขาดการยับยั้งชั่งใจ ในยามวิกาลสวิตช์บางอย่างในสมองของมันก็ถูกเปิดขึ้น ปลดปล่อยพลังงานทั้งหมดออกมาโดยไม่มีการควบคุม หรือที่มนุษย์เรียกว่า แมวดีด แต่พฤติกรรมเหล่านี้มาจากไหนคำตอบซ่อนอยู่บรรพบุรุษของมัน นักล่าแห่งทุ่งหญ้า ความกล้า ความใจร้าย พลังงานที่ล้นเหลือ ล้วนเป็นเครื่องมือเพื่อความอยู่รอดในโลกที่โหดร้าย พฤติกรรมไซโคพาธจึงไม่ใช่ความผิดปกติ แต่มันคือมรดกจากอดีต เสียงสะท้อนของนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ และหน้าที่ของเราคือการทำความเข้าใจ และมอบความรักให้กับนักล่าในร่างเหมียวตัวนี้ เพื่อให้มันรู้ว่าณที่แห่งนี้มันไม่ต้องล่าอีกต่อไป เพราะมันได้เจอบ้านที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ส่งต่อให้คนรักแมวด้วยนะ